ตัวนี้เป็น Morris F-51 นะครับ หลักๆเนี่ยอาการเสียงทึบ ถูกส่งมา setup นะครับ ให้ฟังเสียงก่อน สังเกตว่าสาย 6 จะทึบไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูแล้วก็จัดการในส่วนของ nut และ saddle นะครับ แล้วก็มี fret ที่มันบาดมือนะครับคม ตัวนี้มีการจัดการ fingerboard ทำความสะอาด จัดการมุม fret แล้วเราก็จะมาแต่ง nut กันนะครับ การ setup ไม่ได้ทำให้สายต่ำอย่างเดียวนะครับ เป็นการ setup เพื่อให้เสียงดีด้วย ดังนั้นมันจะยุ่งเกี่ยวกับการสั่นของเสียงเป็นหลักนะครับ ในส่วนของ fret มีการขัด fret ให้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ปาด fret นะครับ saddle ก็มีการจัด shape ใหม่ ร่องของ bridge ก็ต้องจัดใหม่นะครับ buffering แล้วก็เอามาใส่ lemon oil นะครับ ทา lemon oil fret ก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับ fingerboard ชุ่มชื้นนะครับ อันนี้คืองาน saddle หลังจากนั้นเราก็มาขัดเงากีตาร์เรียกว่าเช็ดกีตาร์ดีกว่า พองานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ